นะครับ มาดูรถเกี่ยว ท่านผู้ชมดูท้องฟ้านะครับ ตอนนี้บ่าย 3 โมงกว่านะครับ มีถ่ายรูปเราด้วยครับ อันนี้ไปทำคันเก่าแล้วนะครับ คันใหม่นี่ รอแค่ใส่ใบแท็กนะครับ น็อตมันหมดนะครับ น็อตแท็กหมดครับ ขยับใส่มาได้ ข้างนี้มันเหลืออยู่สามใบ ยังไม่ได้ใส่นะครับ ส่วนข้างนู้นเหลืออยู่เป็น 10 นะครับ ก็คันเก่าก็เอาโซ่ขอมาตัดบันไดไปแล้วครับ โซ่ลำเลียง ทีนี้ก็จะเปลี่ยนสเตอร์ด้วยนะครับ ตัดสเตอร์ออกอยู่นะครับ เละไปเลยฮะ ไม่ยัง บัดหาบูทใส่ได้เด้ บูทสเตอร์อะ ไม่ อ๋อ ตัดเสมอ ตัด แน่ ว่าแต่สิตัดเพียงอันเสมอบูทซื่อๆ แล้วก็ตัดตี้ออกมาซื่อๆ ข้อยว่าให้ตัดอันเสมอกับบูทเก่า แล้วก็ตัดหัวนอกก็ตี้ให้มันหลุดออกซื่อๆ อี
หาบูทใหม่ดีเลย
หาหยัง เจ้าคือบ่ตัดใน ตี้เข้ามาล่ะ ตัดในแล้วก็เจียหัวแล้วก็ตี้เข้ามา มันก็เข้าตั๊ว เออ ก็ตัดข้างนอก อันนี้ก็เจียหัวนอกดีๆ ก็งัดเข้ามาข้างใน มันก็เอาออกจั่งซั้นตั๊ว จั่งสิออกได้ เนี่ย ฝั่งนี้ก็เจียนี่ออกดีๆ ก็เจียฮอยที่เฮาเชื่อมฮอยแต้มไว้ เฮาก็งัด
ตัดบูทอีกเลย
บ่ ตัดเพลาอะ อันนี้มันเป็นปอกสวมไว้ซื่อๆ เออ ตัดหั้นออก ก็เจียให้มันมนๆ เฮาก็ตีให้มันหลุดเข้ามาข้างใน มันก็หลุดแล้ว อันนี้ก็เอาปอกที่แต่เฮาสวม ที่แต่เฮาแต้มไว้นี่ออก เฮาก็เจียให้มันรอบ เฮาก็ตีเข้า มันก็หลุด
นี่สิได้มาเสริมตัวนี้
เออ ฮั่วเบิดแล้วเนาะ มันกิ่วเข้ามาแล้ว
ตัวนี้ล่ะที่เฮาว่าอันนั้นเขามันเหี่ย
มันลอดลงมาทางใต้ได้
บัดนี้เวลามันซัก ตะแกรงมันหับบ่ทัน
ใส่บานพับเอาก็ได้ ใส่บานพับวางไว้พุ้นเลย
แปะ
เออ ใส่บานพับติ แต่ว่าเฮาก็ต้องติดให้มันเสมอก่อนนั่นล่ะ เฮาก็ใส่บานพับ โอ้ หนามเตยก็แหลมเบิดละ ตาย โอ้ย เหม็นแก๊ส แก๊สมันออกตลอดเด้
สลับสายไว้ละว่า
บ่ได้สลับใช้งานเด้ สลับตอนเก็บ
โอ้ ตอนเก็บ
ตอนใช้งานสลับบ่ได้
เมียกูกดไฟคือออก
สลับใช้งานบ่ได้แล้ว มันสลับได้ตอนเฮาเก็บ เฮาสลับสาย ตัดเลย อันนี้ก็ตัดเอาปอกออก เลาะเอาปอกออก แล้วก็เจียให้มันมนก็ตีออก อันนั้นก็ตัดเพลาเลย แล้วก็เจียให้มันมน แล้วก็ตีเข้ามาข้างใน ก็สิหลุดโคโลยเคเลออกมา โอ้ ข้างหลังอะ สี่ล้อมันระเบิดตัวนี้เนาะ มันสิได้แต่งข้างหลังใหม่ แต่งหม่องสี่ล้อข้างหลังใหม่ที่มันระเบิดออก เอาตามนั้นละ ตัดคือข้อยว่าล่ะ ตัดเอาโลด
เออ พอสิมีหน้ามีใน
ใส่แม่ง 13 แขวเลยบ่ อยู่ใส่ 13 ใส่สเตอร์ 13 แขวเลยบ่วะ <laughs> อู้ บันไดมันไปจูกันกับอันหนามเตยเลย คันเขาเจ้าบ่ตัดปอก เขาเจ้าตัดแต่เพลาปานนี้มันแล้วแล้ว ตัดปอกมันหนาเด้
ลงไปคือกัน เพราะว่าตัดขาดข้างหนึ่ง เฮามันก็มาจ ขึ้นไปขึ้นมา
แค่ให้มันตีหลุดออกจากลูกปืนซื่อๆ บัดนี้เฮาก็มาเจีย ว่าแต่สิได้เจียออก เอาบูชไว้ใช้ ชาร์จบูชเรียบแป๊ะ
ปวดคอเลยแบบ <laughs> ติดเข้าไปยก ติดออดตอน
อันนี้มันขี้มันบ่
นี่
สี่รอบคันพุ้นมันละน้อยๆ หนึ่ง สี่รอบคันนี้มันละบักกว้างหนึ่ง คันพุ้นมันเฮ็ดแวบๆ เข้า
กว้าง กว้างเลยที
แม่นอยู่ คันพุ้นห่างกว่า
โอ้ย แต่ละปี
มันพังจระบีเลยนะเฮา หอมดีสำนา
นั่นแหละคือบ่ตก
ท่านผู้ชมดูตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ นักรบย่อมมีบาดแผล เหล็กค้ำคอแตกเลยครับ น็อตตัวนี้หลวมนะครับ ก็จะเปลี่ยนเพลาตัวนี้ด้วยนะครับ เพลาตัวนี้หลวมครับ มันจะดัง เวลายกขึ้นสุดลงสุดมันจะดังนะครับ แล้วก็สปริงตัวนี้จะขาดบ่อยครับ มันจะดิ้นนะครับ ตัวนี้ก็มาเลาะอันนี้ออกดู เลาะบูช นี่บ่ได้เสื่อมบ่ บ่ ข้อยว่าเสื่อมว่ะ บ่ได้เสื่อมมันสิอยู่ได้จั่งใด นี่ มันจะเอาหินเจียบ่ เอาหินเจียเอาก็ได้มั้ง มันจั่งง่ายดี เลาะได้ เอาอันนี้เลาะก็ต้องเจียคือเก่า เอาหินเจีย เจียเอาเลยเทื่อเดียว โอ้ ลูกปืนหลวมแล้วตัวนี้ ขนาดข้างละสาม เนี่ยนะ ซื้อปืน 6 เม็ด เพลาเส้นหนึ่ง สเตอร์คู่หนึ่ง ปีนี้ข้าวงามอยู่ดอก เบิ่งพุ้น ฟ้าฝนมืดตึ๊บเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ใส่ปุ๋ยข้าวแล้ว ไม่ได้นอนเลยทั้งคืนนะครับ มันแตกกอนะครับ มันเสียงดังครับ <laughs> เสียงดังมากเลย แตกกอดังปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังเลย เดี๋ยวอีกไม่นานก็ดังกว่าเดิมอีกนะครับ เพราะว่ามันใกล้จะออกพรรษาแล้วนะครับ นู่นครับ ดูขี้เมฆครับ ไอ้เขิงมาเติมลม บ่ได้ปลาพอโตนะ ได้หลายบ่ปลา บ่ได้พอโต ได้ปลาขาวน้อยบ่ สองสามโต ได้อยู่ดอก คันสิว่าบ่ได้พอโตนะ <laughs> ทีแรกว่าจะทำน้ำพุนะครับ แต่ไม่ทำนะครับ เอาไว้ทำปีหน้า ปีนี้ไม่ขยันแล้ว ไม่ได้ขี้เกียจนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยขยัน <laughs> เหลือต่อดำอีกคันหนึ่งอีก เนี่ยฉากบันไดครับ รอแต่อะไรมาแค่นั้นแหละ รอแต่โซ่กับสเตอร์กับเพลามา คันนี้ก็คิดว่าให้เดาไว้ก่อนน่าจะได้แก้ตัวนี้ใหม่นะครับ รู้สึกว่าเวลาขึ้นปากมันจะโยกแรงนะครับ หรือว่ายังไม่ได้เร่งยังเร่งไม่ได้รอบก็ไม่รู้ ไว้ติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่า ไปดูว่าจะได้ทำยังไงต่อหม้อน้ำก็ยังไม่ได้ทำนะครับ เอาลงไปวางไว้เฉยๆนะครับ ยังไม่มีเวลาทำนะครับ งานอยู่ในร้านก็ หน้าร้านก็ต้องทำนะครับ เหลือเวลาอีกประมาณเดือน ตีไปเดือนครึ่งนะครับ นับตั้งแต่วันนี้ไปประมาณเดือนครึ่งเลย ถ้ามีเวลาก็จะเปลี่ยนถังตัวนี้นะครับ จะตัดท่อตัวนี้ครับ เนี่ยท่อตัวนี้มันยาวเกินนะครับ ยาวกว่าปากไว้อีกครับ จะตัดเข้ามาสักเนี่ยถึงข้อเชื่อมเนี่ยครับ ไม่ต้องเอายาวมากครับ เพราะว่าเขตพื้นที่ผมไม่ได้ปล่อยเข้ายากนะครับ มีแต่พื้นที่ติดทางครับรถเข้าได้นะครับ ปล่อยง่ายอยู่ เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ